ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับฝากเงินเผื่อเรียกพิเศษนะครับ 300,000 บาทกับแคมเปญนะครับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ10เดือนเทียบเท่าเงินฝากประจำอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.18% ต่อปีนะครับเป็นเทียบเท่านะได้ดอกเบี้ยรวมแล้วกี่บาทคุ้มหรือเปล่าเหมาะกับใครคลิปนี้มีคำตอบก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับธนาคารออมสินนะครับเปิดแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับ10เดือนเทียบเท่าเงินฝากประจำ 2.18% ต่อปีนะครับให้อัตราดอกเบี้ยสูงต้อนรับปีใหม่ปี 2567 นั่นเองนะครับใครสนใจนะครับหรืออยากที่จะฝากเงินไว้ในระยะประมาณ10เดือนนะครับก็ลองดูเงินฝากออมสินกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ก่อนเข้าสู่เนื้อหาครับเงื่อนไขการฝากนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทแล้วก็บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อราย เมื่อฝากครบ10เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะโอนยอดเงินฝากและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้นะครับแล้วก็สามารถใช้สมุดเงินฝากประเภทเผื่อเรียกพิเศษ10เดือนนะครับเล่มเดิมมาใช้ฝากต่อได้นะไม่ต้องเปิดเล่มใหม่ก็ได้นะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยนะครับจะได้อัตราดอกเบี้ย 1.86% ต่อปีนะครับแล้วก็ระยะการฝากเริ่มต้นตั้งแต่วันที่2นะถึง31มกราคม2567สิ้นเดือนนี้เลยนะครับ การถอนนะครับการถอนครั้งละเท่าใดก็ได้นะครับจะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ10เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกนะครับณวันที่ถอนนะครับแล้วก็ภาษีหักหน้าที่จ่ายถ้าเป็นบุคคลธรรมดาจะไม่เสียภาษีใดๆแต่หากเป็นนิติบุคคลจะหักภาษีหน้าที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรนั่นเองแล้วก็การลงรับดอกเบี้ยนะครับจะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้กับทางธนาคารในวันที่เปิดบัญชีนะคือตอนเราไปเปิดบัญชีใหม่ๆเนี่ยนะครับถ้าเราไม่เคยมีบัญชีกับธนาคารออมสินเลยนะครับเราก็ต้อง เปิดบัญชีเผื่อเรียกทั่วไปนะครับมา1บัญชีแล้วก็เผื่อเรียกพิเศษนะครับ10เดือน1บัญชีนั่นเองนะครับเพราะนั้นไอ้เผื่อเรียกทั่วไปเนี่ยใช้สำหรับการรับโอนอัตราดอกเบี้ยนะครับรับโอนเงินต้นนะครับคืนนั่นเองนะคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากนะครับเงินฝากประจำ10เดือนนะเงินฝากประจำพิเศษจากธนาคารออมสินนะครับ เงินต้น 300,000 ดอกเบี้ย 1.86% นะครับจำนวนวันที่ฝาก304วันดอกเบี้ยที่รับ 4,647 บาท 45 สตางค์นะครับทั้งแคมเปญนะอัตราดอกเบี้ยสำหรับบุคคลธรรมดาไม่หักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับเพราะนั้นไม่หักภาษีได้จ่ายก็รับไปเต็มๆเลยนะครับก็ เดี๋ยว เงินต้นนะสรุปคือเงินต้น 300,000 ดอกเบี้ย 4,647 บาท 45 สตางค์รวมเป็น 304,647 บาท 45 สตางค์รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับแคมเปญนี้เด็ดแน่นอนนะครับก่อนเข้าสู่นะฮะ ก่อนจากกันนะครับ แคมเปญนะครับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญต่างๆนะครับมาพูดคุยกันนะครับซึ่งแคมเปญเด็ดๆทั้งนั้นเลยที่เราคัดสรรมาเพราะนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามรับชมกันในทุกคลิปวิดีโอนะครับที่ออนไลน์ด้วยนะ ก่อนจากกันนะครับแนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับการลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับจะน้อยไม่เยอะแต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นอัตราผลตอบแทนที่ทำได้มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับอาจจะได้ผลตอบแทนถึง 18% เลยก็ได้นะครับบางทีบางที่นะครับบางจุดการลงทุนนะครับบางตัวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุน1นะครับตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้นตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณ1ปีนะครับไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ 2-5% นะครับจะเป็นตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือ 1 ความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ถึงปีแต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอ ให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูงอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่า1ปีแน่นอน แล้วก็แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะสภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่า1ปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมาก อัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ 3-4% ก็พอจะหาได้นะครับ ต่อมานะครับ หุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับ หุ้นกู้เนี่ยไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับ ผลตอบแทนที่สูงขึ้นมา ซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับ ต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของการลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับ เราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ 8-18% ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับ เพราะถ้าบางกิจการเนี่ยผลตอบแทน 3% แค่นั้นก็มีนะ บางกิจการผลตอบแทน 10% ก็มีบางตอบแทนผลตอบแทน 5% 8% ก็มีนะครับ มันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับ เลือกลงทุนได้อิสระนะ ดูว่ากิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับ แล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับ ในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลง เพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับ เฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับ หุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้น มันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดหนึ่งนะ ความเสี่ยงเนี่ยระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับ ก็สามารถทำได้ สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นเลยก็ได้นะครับ ถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะ อย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้ว และถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มัน work มันดีในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้น เท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วย ทั้งที่ได้รับตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขายนะขายก็ได้กำไรดีนะครับ แต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยงมันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับ เป็นหลังๆเนี่ยนะครับ มันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะ แล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะ มันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ย มันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่ง และถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน 6-7 เดือนก็มีมาแล้วนะครับ